เกมนี้ผมเล่นเฟนิกซ์ skin ใหม่ และได้เล่นกับพี่แท็กภรัณยูครั้งแรก พี่แท็กเล่นโอเมนตัวเก่งของเขา ส่วนแอดวีเล่นเป็นเซฟิตเริ่มเกมมาพี่แท็กกับแอดวีก็ไปวุ่นวายกันที่เลนบน และพากันไปตุยถึง สาม ตัว ผมที่ยืนเลนคนเดียวช่างเปล่าเปลี่ยวหัวใจ เจอพี่โตโร่โดดใส่ ผมเลย kite จนโตโร่ตุย ผมกะจะซัดต่อคิดว่าจะไหวกับคาเฟนี่ แต่พอเจอ cri ดอกนี้เข้าไปหน้าแหกเลย เงอเกมนี้ผมโดนกระหน่ำหนักมาก มากันแบบอบอุ่น แต่ยังดีที่โซโล่พี่อ้อยมาได้ ผมไม่รู้ว่าเลนอื่นเขาทำอะไร แต่ตัดภาพมาอีกทีสกอร์ก็ สามสิบเอ็ด แล้วย่ำแย่จัดๆพี่อ้อยก็เล็งผมไม่พักโชคดีที่พี่แรดกันให้ผมไว้ได้ช็อตนี้แอดวีกำลังไล่ล่าไฮโน่แต่โดนไฮโน่จูกลับผมเลยต้อง flick เข้าไปเก็บงาน เจอพี่ยูจิมาจากไหนไม่รู้ซัดหน้าผมเข้าให้ลงไปนอนเลย แต่พี่อ้อยแม่งเป็นอะไรกับผมนักหนาวะเจตจำนงมึงชัดเจนเหลือเกิน fight นี้เรานัวกันหนักมาก แต่เหมือน damage เราจะไม่พอเลยต้องถอยกลับก่อน แต่ทว่าไฮโน่เจ้ากรรมปาทะลุหลังเก็บสองอย่างสวย ตอนนี้สถานการณ์ย่ำแย่จัดต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ผมเลยลองมาแหย่ carry มันดู แล้วก็ได้มาหนึ่ง kill แต่ในที่สุดพี่อ้อยก็ทำสำเร็จหลังจากที่พยายามจะซัดผมมาทั้งเกม ผมตุยเพราะพี่อ้อยจนได้ แต่พี่อ้อยก็ตุยเหมือนกันนะ ตอนนี้เป็นโอกาสที่เราจะได้สวน เราได้ dark มากำลังจะขึ้นบ้าน เริ่ม fight มาพี่แท็กก็ flick กลับไปเกี่ยว ulti ไว้หนึ่งตัว แต่ดันวืดซะก่อน แต่พี่โตโร่ทีมเขาก็พยายามจะมาค้ำไว้ แต่เหมือนจะรับ damage พวกเราไม่ไหว ผมเห็นคาเฟนี่มันกำลังยิงฟรี ผมเลยเข้าไปโฟกัสกับแรดจนสามารถเก็บคาเฟนี่มาได้ แต่ทว่าไฮโน่ก็มาเก็บงานเราเหมือนกัน ผมว่า fight นี้เราน่าจะทำได้ดีนะ เพราะเราได้ทั้ง tank ทั้ง carry แถมพี่อ้อยก็ตุยด้วย แต่ตัดภาพกลับมาอีกที ทีมเราตุยหมดเฉย เงอสรุปเกมนี้เล่นกับพี่แท็กภรัณยูครั้งแรก แพ้เฉย แถมยังโดนพี่อ้อยพิมพ์ใส่ว่านิ่ม easy ด้วยหืยแขนว่ะ